ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผมอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้องเก้าแปดพารวย อ่ะแล้วก็ชัยพารวยพ่อแลพารวยกันพี่น้อง เอฟ ซี เอามื้อนี้แอดจะมา สรุปก่อนหวยลาวออกพี่น้องทั้งหมดจะมีอยู่สิบสำนักพี่น้อง อ่ะเพื่อว่าการเสียเวลาเริ่มต้นกันได้พี่น้องสำนักแรกนะครับพี่น้อง สำนักแรกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ของพ่อแหล่คนนอนหน้า นะครับให้วิ่งบนหนึ่งกับสอง อ่าเด่นที่หนึ่งจับคู่กับหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด สองห้าสองเจ็ดเน้นที่หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด อ่าส่วนล่างให้วิ่งเจ็ดกับศูนย์เด่นที่เจ็ด จับคู่เจ็ดสองเจ็ดแปดศูนย์สองศูนย์แปดเด่นที่อ่าเน้นที่เจ็ดสองกับเจ็ดแปดนะครับคือลาวพัฒนาของพ่อแหล่อ่านะครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องต่อไปครับผม ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับปู่ศูนย์เจ็ด ลาวพัฒนาวิ่งบน หนึ่งนะครับจับคู่มีเก้าคู่นะพี่น้องเนาะ มีสามหนึ่งสามศูนย์สามเก้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้านะครับผมนี่คือบนส่วนล่างผู้ศูนย์เจ็ดให้วิ่งเก้านะครับจับคู่มีเก้าคู่หกเก้า อ่าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งนี่คือล่างอ่ะลาวพัฒนาของปูศูนย์เจ็ดนะครับ แคปหน้าจอพี่น้อง อ่ะต่อไปครับผมสำนักที่สามนะครับ สำนักที่สาม อ่ะลาวพัฒนาของพ่อแต้มตำเล่ากันนะพี่น้องเนาะ จะตำเล่าเสียบบ่เสียบกันเอามาเบิ่งกันพี่น้อง นะครับ อ่ะวิ่งบนล่างสามกับสี่นะครับหลักสิบก็มีสองมีสาม สี่หน่วยแปดเก้าศูนย์จับคู่ได้ก็คือแปดสี่แปดเก้า เออแปดสี่ไอ้สี่แปดพี่น้องพี่ครับผมทานโทษครับผมโอ้ยเนาะ สี่แปดสี่เก้าอ่ะสี่ศูนย์สามแปดสามเก้าสามศูนย์ อ่านะครับผมนี่คือลาวพัฒนาของพ่อเตรียมนะครับ ต่อไปครับผมเซียนหนองคายนะครับเซียนหนองคาย นะลาวพัฒนากันนะครับผมสำนักที่สี่นะครับสำนักที่สี่ วิ่งบนล่างสามกับสี่อ่ะชนกับพ่อเตรียมนะเนาะ อ่ะหลักสิบก็มีสองสามสี่หลักหน่วยก็มีหกเจ็ดแปดจับคู่ก็มีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สามหกสามเจ็ดสามแปดสองหกสองเจ็ดสองแปดเน้นที่สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสามหกสามเจ็ดสามแปดนะครับลาวพัฒนาอ่ะแคปหน้าจอพี่น้อง อ่ะสำนักที่หกอ่ะสำนักที่ห้านะครับสำนักที่ห้าของหนุ่มสวนยางพี่น้องที่ครับผม หนุ่มสวนยางให้วิ่งบนแปดกับสองอ่ะเด่นที่แปดนะครับจับคู่กับแปดสี่แปดสามแปดสอง สองเจ็ดสองแปดอ่าสองหกสองสี่นะครับผมอ่ะตรงนี้อ่าฟอร์มพี่น้องครับผม อ่ะ ล่าง หนุ่มสวนยางให้วิ่งสี่กับศูนย์นะครับเด่นที่สี่จับคู่กับมีสี่แปดอ่าสี่ห้า อ่าสี่เก้าศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์เก้าเน้นที่สี่แปดสี่ห้าสี่เก้าครับผมนี่คือหนุ่มสวนยางแคปหน้าจอไว้พี่น้อง อ่ะต่อไปเป็นบ้าวแหลมนะครับผมลาวพัฒนาของบ้าวแหลมนะครับ บ้าวแหลมน้องไม้ไฟแรงแซงทางโค้งบ่อ่ะเบิ่งกันครับผมวิ่งบนล่างเก้ากับศูนย์นะครับเด่นทอกันจับคู่กันมีเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่คือลาวพัฒนาของบ่าวแหลมนะพี่น้อง อ่ะต่อไปสำนักที่ อ่ะสำนักที่ หกนะครับพี่น้องสำนักที่หกปูโคราชพี่น้องปูโคราชนะครับ ให้วิ่งบนนะหก เม็ดเดียวจับคู่มีเก้าคู่อ่ะแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่แปดห้าศูนย์ห้าห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้า แปดหกเก้าหกศูนย์หก หกคู่นะครับผมมีตัวเน้นอ่ะส่วนล่างให้วิ่งสี่ อ่ะสามจับคู่ก็มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้า อ่ะสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าอ่ะนะครับนี่คือ ลาวชนะของปูซูอาปูโคราชกับพี่น้องอ่ะเกี่ยวปูสุดเจ็ดกับพี่น้อง เอาเปิดตัวใหม่อ่ะนะครับผมลาวชนะ ของเซียนหลอดนะพี่น้องของเซียนหลอด เปิดตัวใหม่ให้วิ่งบนล่างแปดกับหกนะครับเด่นทอกันเด่นแปดเด่นหกอ่ะจับคู่ก็มีแปดสองแปดสามแปดสี่ อ่าหกสองหกสามหกสี่ทั้งหมดเป็นหกคู่นะครับ อ่ะแคปหน้าจอพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนหลอด อ่ะต่อไปครับผม อ่ะของปูขุนนะสำนักที่เจ็ดอ่ะสำนักที่ เก้านะครับสำนักที่เก้าท่านตรวจสำนักที่เก้าวิ่งบนล่างอ่ะเลขติด เลขติดของปู่ขุนมีหนึ่งมีสามมีสี่มีหกมีแปดมีเก้าทั้งหมดหมดมีน้อยหกตัวพี่น้องวิ่งรูดแปดกับสี่นะครับแปดกับสี่บนล่าง จับคู่กับหกสอง แปดสอง หกเก้า แปดสี่แปดสาม หกสี่นะครับ ส่วนเลขสามตัวก็มีเก้าแปดสี่เก้าหกสี่อ่ะมีเลขสี่ตัวความพี่น้อง เจ็ด เก้าแปดสี่เจ็ดเก้าหกสี่นะครับนี่คือปูขุน เอาสำนักสุดท้ายพี่น้องที่ครับผม สำนักที่สิบนะสำนักสุดท้าย เซียนพิมายนะครับผมเซียนพิมาย นะครับ ให้วิ่งรูดบน สี่กับห้าเด่นทอๆกันจับคู่กับมีสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์สี่แปดสี่เก้านะครับผมนี่คือบนอ่ะส่วนล่างให้วิ่งแปดกับเก้า อ่ะมีแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดห้า อ่ะเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับผมนี่คือลาวพัฒนาของ อ่าเซียนพิมายกันนะครับ เอาที่นี้มาเบิ่งกันนะครับผมทั้งหมดสิบสำนักนี่เลขวิ่ง อ่ะเลขวิ่งจะชนกันที่ตัวใดกันมาเบิ่งกันพี่น้อง เลขวิ่ง ทั้งหมดสิบสำนักชนที่ตัวเดียวกันนะพี่น้องเนาะ ชนตัวเดียวกัน นะครับ อ่ะ เรียกวิ่งบนนะครับ อ่ะวิ่งบน วิ่งรูดบนที่ชนกันนะครับวิ่ง วิ่งรูดบน ที่ ชนกันนะครับ ที่ชนกัน อ่ะ อันดับหนึ่งพี่น้องอันดับหนึ่ง อ่ะอันดับบนก็มีสี่นะครับ อันดับที่สองก็มีแปด อันดับที่สามก็คือหกนะครับ อันดับหนึ่งนะบนได้พี่น้องได้วิ่งบน อันดับหนึ่งชนกันที่ สี่สำนัก อ่าสี่ สี่นี่ห้าสำนักพี่น้องอ่ะห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนแปดนะส่วนแปดก็มีสี่ส่วนกันที่สี่สำนักนะครับ อ่าส่วนหกก็ส่วนกันที่ สามสำนักพี่น้อง อ่าสามสำนักนี่คืออันดับหนึ่งวิ่งบน ชนกันที่สี่นะอันดับสองชนกันที่แปดอันดับสามชนกันที่หก อ่าทีนี้มาเบิ่ง เลขวิ่งรูดล่างนะครับ แยกแยกบนแยกล่างให้พี่น้องเด้อเอานี่วิ่งรูดล่าง วิ่งรูดล่าง นะครับ วิ่งรูดล่างที่ชน นะครับ ที่ชนกัน นะครับ อ่ะบนผ่านไปทีนี้ก็ล่างนะครับล่าง นะครับ เอาล่างมาอันดับหนึ่งที่ชนกันนะครับผม มาอันดับหนึ่ง ก็คือ สี่ สี่บนสี่ล่างมาแห้งพี่น้องที่ครับผม อ่ะสี่มาอันดับหนึ่ง สองมาอันดับแปดคือมาแปดนะครับผม เก้ามาอันดับสาม ศูนย์มาอันดับสี่เอาไปสี่อันดับพี่น้อง เลขวิ่งล่างที่ชนกันมากที่สุดมาอันดับหนึ่งก็คือ สี่ นะครับสี่ชนกันที่ห้าสำนักนะครับคือล่างด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะแปดมาอันดับสองชนกันที่สามสำนัก นะครับเก้าก็สามสำนักนะครับ เก้าสามสำนัก ส่วนศูนย์ก็สามสำนักชนกันที่สามนะครับผม อ่ะสรุปสรุปแล้วนะครับ เด็กวิ่งที่ชนกันมาอันดับหนึ่งล่าง สี่อันดับสองแปด แล้วก็สามเก้ากับศูนย์นะครับผม นี่ครับอันดับหนึ่งบนอันดับสอง อันดับหนึ่งล่างอันดับหนึ่งบนนะครับชนกันนะครับ เอฟ ซี วิ่งรูดซีกันด้วยพี่น้องมือนี้นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งจับคู่ จับคู่ที่ชนกัน มาอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะครับจับคู่ จับคู่ที่ชนกันนะครับ ที่ชน บนล่างเด้อบนล่างเด้อพี่น้องไปกลับน้ำนะครับพี่น้อง อ่ะบนล่าง นะครับแอดบระบุว่าบน บ่ต้องกลับล่างบ่ต้องกลับฉะนั้นแอดเอามาร่วมกันบนล่างไปกลับนะครับผม อ่ะบนล่างไปกลับน้ำ นะครับ อ่ะเลขวิ่งอ่ะเลขจับคู่ที่ชนกันมากที่สุด ประจำงวดนะครับมาอันดับหนึ่ง คือแปดสี่ นะครับแปดสี่หรือสี่แปดไปกลับน้ำพี่น้อง แล้วก็แปดสามสามแปดไปกลับด้วย อ่าสี่เก้า เก้าสี่ไปกลับน้ำแน่ อ่าก็ศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดแปดศูนย์นี่คือบนล่างแอดจะยกมาแค่สี่คู่ที่ชนกันมาก นะครับ เอา อันดับ อันดับที่หนึ่งนะครับจะชนกันที่เก้าสำนักคือสี่แปด ชนกันที่เก้าสำนักเกือบบททุกสำนักพี่น้อง นะครับขาดด้วยสำนักเดียวคือเบาแหลมเท่านั้นนะครับบ่ชนบ่คือหมู่นะครับ เอานอกนั้นชนกันเบิดที่แปดสี่สี่แปดไปกลับพร้อม ชนกันที่เก้าสำนัก ส่วนแปดสาม นะครับแปดสาม แปดสามชนกันที่เจ็ดสำนักพี่น้อง อ่ะ เจ็ดสำนักนะครับ ส่วนสี่เก้านะครับสี่เก้า สี่เก้าก็ห้าสำนัก นะครับห้าสำนัก ห้าสำนัก ส่วนแปดส่วนศูนย์แปดก็ชนกันที่ห้าสำนักนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC อ่ะสรุปกันแล้วพี่น้อง FC อ่ะเลขวิ่ง เลขวิ่งชนกันอ่าอันดับหนึ่งบน ที่ อันดับสองแปดอันดับสามหกอ่าเลขวิ่งชนกันล่างมากที่สุดก็คือสี่ นะครับสองแปดอันดับสามเก้าอันดับสี่สามศูนย์นะพี่น้อง ส่วนจับคู่ที่มากที่สุดที่ชนกันเมื่อนี้ เอฟ ซี จัดหนักจัดเต็มไปด้วยพี่น้อง แปดสี่สี่แปดไปกลับพร้อมบนล่างนะครับ อ่าชนกันที่เก้าสำนักนะครับ ทั้งหมดมีสิบสำนักชนกันที่เก้าสำนักนะครับส่วนแปด แปดสาม แปดสามสามแปดไปกลับน้ำในพี่น้องบนล่างชนกันที่เจ็ดสำนัก สี่เก้าเก้าสี่ชนกันที่ห้าศูนย์แปดแปดศูนย์ชนกันที่ห้านะครับผม มาอันดับหนึ่งที่มาแรงที่สุด นะครับจับคู่ แปดสี่ รองลงไปคือแปดสามสี่เก้าศูนย์แปด เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง FC แอดแยกบนแยกล่างให้เฉพาะเลขวิ่งเลขจับคู่บนล่างนะครับพี่น้องอ่ะ ไปกลับพร้อม นะครับพี่น้อง FC เอาแคปหน้าจอไว้สุดท้ายใส่คลิปนี้อ่ะขอให้ไปส้มจงรวยๆกัน อ่ะใส่คาถาไปพร้อมรวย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 กันพี่น้องไว้เจอกันสองทุ่มครึ่ง หวยลาวออกกับผม